ใครที่กำลังมองหาเครื่องไปสูบน้ำทำนา ตอนนี้ร้านกิ่งแก้วอุปกรณ์การเกษตรมีของเข้ามาใหม่นะคะ นี้ 95 พร้อมโครงบิ๊กจิ๋วลายเสือค่ะ 19,000 ค่ะ โครงเปล่าๆก็มีค่ะ ล้อยาง โครงเปล่าๆมีหลายโครงนะคะ สนใจมาเลือกดูเลือกชมได้นะคะ 11 แรงก็มีค่ะ 110 ค่ะ สวยๆค่ะ 22,000 เครื่องเดิมๆค่ะ พร้อมใช้งาน นี่ 110 นะคะ 22,000 นะคะ 95 พร้อมโครงจักรเพชร นี่ 17,500 ค่ะ สวยๆค่ะ พร้อมใช้งาน เบานิ่ม นี้ 95 พร้อมโครงเกียร์เรทองค่ะ 16,000 นะคะ 16,500 ตัวนี้ 95 S Series พร้อมโครงสยามคูโบต้า NG 131 สวยๆค่ะ ล้อยางเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ชุดนี้ 29,000 ค่ะ โครงเราก็แยกค่ะ จะเอาแต่เครื่องเราก็ขาย เอาแต่โครงเราก็ขายค่ะ สนใจโทร 095 353 0493 นะคะ มาเลือกมาชมได้ค่ะ